เพื่อนพบกับผมแบงค์ DIY dd เนี่ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ วิธีการนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าปลั๊กไฟอันไหนเป็นอันไหนนะครับ บางทีก็เห็นไหมฮะ บางทีก็เนี่ยมันมีหลายปลั๊กหลายสายบางทีจะถอดจะอะไรก็ไม่สะดวกนะครับก็ไม่รู้ว่าไหนสายไหนถอดได้นะครับ ผมมีครับวิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม
นี่นะครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เก็บมาจาก ห่อ ของขนมปังนะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานขนมปังนะครับจะทราบนะครับ เป็นขนมปังตอนเช้าๆเนี่ยนะครับอะไรฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เขาจะไว้รัด ด้านบนของห่อขนมปังนะครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวกำหนดนะครับแล้วก็ ระบุว่าสายไหนเป็นสายไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเมจิกครับที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเขียนเลยครับ เขียนลงไปนะครับ อันนี้หลักๆผมจะเขียนเฉพาะสายอินเทอร์เน็ตนะครับหรือที่เราต้องการเขียนนะครับที่หลักๆสำคัญนะครับ จะได้ไม่ได้ถอดผิดนะครับ ผมไปเขียนเลยนะครับเน็ตครับ นี่แค่นี้เองครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับ รอสักครู่นะครับให้มันแห้งนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา นำไปใช้ได้เลยนะครับ เก็บไว้มีประโยชน์นะครับอันนี้มีประโยชน์นะครับ ก็เขียนอีกด้านหนึ่งก็ได้ครับ แล้วเปิดหล่น หรือว่าสับข้างนะครับก็จะได้เห็นนะครับว่า คือสายไหนนะครับ นี่ครับผมเขียนอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือ network นั่นแหละครับ อันนี้เกี่ยวกับสายที่เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ก็จะได้ไม่ถอดผิดนะครับนี่ดูนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนี่ครับวิธีการก็ง่ายๆครับนี่ครับ ดูลายสายนะครับ อันนี้นะครับเป็นสายอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ขณะที่ยังไม่ได้ถอดนะครับ กดลงไปเลยครับนี่ทำแบบนี้ครับเพื่อนๆผมทำมือเดียวเลยนะนี่ปึ๊บ เข้าไปแล้วครับนี่แค่นี้เองครับ นะครับบ่งบอกเลยครับว่าสายอินเทอร์เน็ต นะครับสมมุติอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับที่เสียบใช้งานอยู่นะครับ เด็กๆนะครับที่ อยากจะถอดปลั๊กเสียบพวกชาร์จแบตอะไรต่างๆบางทีเขาก็ไม่ทราบเขาก็มาดึงนะครับ ก็เราต้องเขียนไว้นะครับ เพื่อที่กัน ไม่ให้มาถอดนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่นะครับมาถอดนะ แค่นี้เองครับทริปง่ายๆดีๆสำหรับเช้านี้นะครับ เป็นวันหยุดก็ขอให้ ทุกท่านที่ได้หยุดนะครับ ก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้ลุยงานกันต่อสำหรับที่ทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขครับ วันนี้ผมแบงค์ DIY dd ลาไปก่อน สวัสดีครับ